Yeah. Flexed up, diamonds dripping off my wristwatch. Ain't no shit talk. All my homies rockin' Vetements, like a pit stop. Couple whips in my garage, but I ain't talking Matchbox. Spin the block, hit the gas, feel like Danny Phantom.
เนี่ยอยู่ไว้ทิ้งไว้ในป่าเลยได้ไหมแล้วก็ผมก็ขับรถกระบะออกไปตลาดอะไรเงี้ย
สวัสดีครับเจอกับเก๋นะครับผม วันนี้ครับเราก็อยู่ในงาน
ได้ครับ
ได้
Ford
แล้วก็
ไหมขา
แฟนคลับนะครับผมแบบนี้เลย
จอดตู้ทิ้งไว้ แล้วก็เอารถออกมาใช้ได้เลย
ใช่นะโอเค
ครับ
ครับผม
ดี เพราะว่าบางคนเขาจะสะดวกที่
รถฟอร์ดทั้งนั้นนะครับผมสุดยอดนวัตกรรมแล้วก็ความปลอดภัยหลาย
จะต้องขับรถไปตลาดอะเพื่อไปซื้อของมาทำกินอะไรก็ว่าไป
ๆ แบบหลาย ๆอย่างนะครับผม
ครับรถคันเดียวก็คือเที่ยวได้หมด
มีทั้งรถแต่ง รถ
ก็
สุดสุดก็คือแบบยก
คือถ้าใครสนใจมาพูดคุยสอบถาม
มีหลายแบบครับมีทั้งออฟโรดมีทั้งรถเตี้ย
หรือว่าเข้ามาในเพจของชัวร์แคมเปอร์
มีหลายแบบเลยเดี๋ยวผมพาไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับพูด
ได้นะวันนี้มีโปรโมชั่นอะไรไหม
วันนี้มีโปรโมชั่นถ้าจองในงานนี้นะครับแถมชุดยึด
ไม่หมดครับเดี๋ยวไปดูกันครับผมไปดูกันครับ
มี skip pad เนี่ยอยู่ตรงไหน
มาพร้อมกับฝูง Raptor ตัวใหม่ครับ สุดยอดจริงๆครับ Raptor มือเพียบเลย
สนามมี
มาดูกันว่าตัวไหนเจ๋งสุด
เราจะสามารถมาขึ้นรถเพื่อเข้าสนามบินได้
และตัวไหนเป็นชุดแต่งชุดใหม่ที่ยังไม่มีขายในท้องตลาดนะครับ เริ่มจากเจ้าตัวสีส้มนี้เลย
ขึ้นที่ไหน
นี่ชุดแต่ง wide
ตรง drag
ลอง
body เจ้าตัว
ข้าง drag
วิกเตอร์ครับผม
แรก
ข้างสนาม drag แล้วเดี๋ยว
นะชุดแต่งวิกเตอร์สีส้มแบบนี้ครับ
ทาง instructor จะพาออกไป
มากันแบบนี้เลย
ใช่อาจจะลึกลับนิดนึงเพราะว่ามันมีแต่ความตื่นเต้นและเร้าใจ
ส้มตัดดำนี่เป็นไงครับ มาพร้อมกระจังหน้าตัวใหม่
ก็เลยก็ถามได้เดินถามได้
มีม้าสีทอง
นะครับ
มาดูกันอีกคันหนึ่งครับ
ต่อไป
คันนี้เป็น wide เหมือนกันนี่ครับผม
Explorer สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชุด wide สีขาวเป็นขาวมุกนะครับผมตัดพร้อมกับสีดำนะ
อันนี้ก็คือสายโยก
สายออฟโรด
ครับกระจังหน้าแบบใหม่เลยนี่มีสีแบบนี้มาให้ด้วย
Explorer วันนี้มีอะไรมาแนะนำบ้างครับ
ก็ต้องบอกว่าก็มีรถที่เหมาะกับกลุ่มฟอร์ดโดยเฉพาะเหมือนกัน
สุดยอดจริง มาดูล้อกันดีกว่าครับ ล้อเนี่ยครับ สีทองนะครับล้อสีทอง
ครับผมแต่ว่าโดยแบรนด์เองก็จะมี
เป็นแม็กขอบ 21 นะสุดยอดจริงๆ
ครอบคลุมอยู่แล้ว
ครับ
นะครับในเรื่องของตัวรถรุ่นต่างๆที่มีขายอยู่ในท้องตลาด
สวยงามมากครับ ต้องจัดกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับว่ามีอะไรบ้าง
ครับผมโหนี้ sub tank ใหญ่มาก
จะเป็นตัว 2.5 นะครับ
ครับ
2.5 ซีรีส์นะครับ ตัวนี้เป็นตัว sub tank แล้วแกนเรา 20 มิล
อันนี้ผลิตในไทย
มาพร้อมกับรถ
ในไทยครับ
โอเค
โรงงานอยู่นครปฐม
เป็นรถเจนเก่านะครับ
โอเค
เก่าแต่ใหม่ในท้องถนน
หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบครับต้องบอกก่อนว่าเรา
นี่เลยครับ สุดยอดจริงๆมาพร้อมกับสี
ผลิตมาอยู่เกือบ 20 ปีแล้วครับผม
ครับผมก็มี
บาดตานะครับผม
โรงงาน
หน้าตาตัวนี้จะเป็นหน้าตาของเจ้า 4x4 นะครับ Wildtrak นะครับ
แล้วก็มี service ใช่ครับ นะฮะก็ อันนี้คือนครที่นครปฐมเลย
มาพร้อมกับไฟหน้า
นครปฐมเลย
แต่ก็จะมี
Matrix LED
เครือข่ายที่ต่างจังหวัดต่าง
มาดูเครื่องยนต์เขาดีกว่าครับ
ใช่ครับใช่ครับก็
ครับ
ๆใครสนใจ
จะมี
อันนี้พี่เขาโมมาแบบสุดยอดเลย
ก็สามารถที่จะ เข้ามาในเพจ Explorer เลย
เพิ่มแรงม้าแรงบิดมาครับผม
Explorer เลยแต่โคราช
โอเคก็สอบถามได้
เครื่องยนต์สุดๆครับผม
ได้ครับ
มีของฟอร์ดทุกรุ่น
นี่มาดูกันอีกครับนี่
มีครับทุกรุ่นครับผม
รถเล็กมีไหม
รถเล็กหมายถึงรุ่นไหน
แต่งแบบนี้ก็ได้นะครับ ยก 2นิ้วมาพร้อมล้อแม็ก
โฟกัสอะไรเงี้ย
ตัวรถเก๋งเรายังไม่ได้ทำครับ
เขาเรียกว่าแต่งออฟโรดนะครับผม
อ๋อ
ส่วนใหญ่เรา
พอแต่ง
ตอนนี้เน้นแต่
จะเน้นเป็นกระบะ
ออฟโรดเนี่ยครับ
รถกระบะ
กับ
รถมัน
โอเค
MPV
ดูใหญ่ขึ้น
ออฟโรด
ดูมี
ใช่
ออฟโรด
มิติมากขึ้นนี่สุดยอดจริงๆเป็นไงบ้างครับ
ครับแนวออฟโรดแนว รถบ้านอะไรพวกนี้ครับ
ก็ดูก็เรียกว่าแข็งแรงครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวแกนโช้คก็ใหญ่
สนใจกันไหมครับ สนใจทักเข้ามาครับผม เดี๋ยวเราไปดูที่บูธเราดีกว่าครับ
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ sub tank ก็ใหญ่ครับผมมีตัวปรับด้วย
ว่าบูธ Ford RMA มีอะไรบ้างไปดูกันครับ
มีปรับเลยครับปรับได้ 16 ระดับ low speed high speed
มาอยู่กับบูธ Ford
ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่
ของ Ford RMA นะครับผม
ราคาเริ่มต้น
Ford RMA ผมเนี่ย
64,000
Ford RMA พระราม 5 นะครับ
โอเค
ว่ามีอะไรบ้างที่เอามาโชว์ในงานนี้
แพงสุดเท่าไหร่
แพงสุดอยู่ 68,000 ครับ
นี่ เป็นเจ้า
เท่าไหร่นะ
ตัวนี้ครับ เป็นเจ้า
68,000
ก็ไม่แพง
ตัว XLS แต่ง Hummer
ต่างกัน
โมเดลนี้เลยครับ
นะครับผมแต่ง Hummer แบบนี้เลยนี่เป็นไงครับ
เราสามารถ custom ในเรื่องของตัวสปริง
สุดยอดจริง แต่ง Hummer ใส่ล้อแม็กขอบ 20 นี่
มีการใส่ไปแข่งในงานอะไร
กันชนหน้า Hummer
ก็หลักๆเราก็จะมี
แล้วก็อีกเจ้าตัวเดียวมาดูอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายของงานนี่ครับ
เป็น กิจกรรมของสนาม PRC
ตัวสุดท้ายของงานนะครับผมตัวนี้เป็นตัว Wildtrak V6
ก็ ตอนนี้ก็ จะมีในเรื่องของ
Wildtrak V6 แต่งชุด Hummer รอบคันเหมือนกันนะครับผมใส่ล้อแม็กแบบนี้นะครับผม
อ๋อ โอเค
สวยไหมครับ อยากได้กันไหมแบบนี้นะครับ
ก็เรียกว่าถ้า กล้าที่จะสนับสนุนรถแข่ง
ราคานะครับผม ปกติราคา
นะคุณมั่นใจ
Wildtrak V6 อยู่ที่1 ล้าน5นะครับอันนี้ผมขายแค่
นะผลิตภัณฑ์ XL แล้วก็ใครที่อยู่ในงานก็สามารถพูดคุยสอบถามได้ใช่ครับ
1,354,000 บาทนะครับพร้อมชุดแต่งแบบนี้เลย ครับ ไปดูที่บูธเราดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง
วันนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้า
กิจกรรมสนุก โปรโมชั่นดาวน์โหลดใจลดสูงสุด
แฟนๆนะครับหรือของฟอร์ดสนใจนะตัวโฟกัสโมเดล
นี่เลย ที่บูธเรานะครับ
เรามี
มีราคาให้เลือกหลายแบบเลย ตั้งแต่ MSRT ดอกเบี้ย 0.19 นะครับผม หรือจะเป็นเจ้าแพทินัมนะครับผม ราคา 2,134,000 บาท XLS ราคาสุดพิเศษเป็นไงครับ มาพร้อมกับ Wildtrak V6 ราคาสุดพิเศษเหมือนกันนะครับผม
พูดคุยกันได้ครับปรึกษากันหน่อยคือเราต้องการ
ในงานนี้นะครับ ผมยังจัดโปรให้ลูกค้าได้เรื่อยๆนะครับ
จะ กระโดดดูรถยังไง
ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาผมนะครับในช่องนี้นะครับ
มี accessory ที่แตกต่างกันยังไงอะไรพวกนี้เราสามารถ
เก๋ขายฟอร์ดครับไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ใน
ซ่อมให้ได้
EP หน้านะครับ EP นี้ก็ฝากไว้กับงาน
ยุคปัจจุบันนี้ การซ่อมนะ
Ford Fan นะครับผมที่
เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยรถไม่เหมือนกัน
ปทุมธานีนะครับผมสุดยอดจริงกับสปีดเวย์ครับผมไว้โอกาสหน้าเจอครับ
สูงไม่เท่ากันขนาดล้อยางไม่เท่ากัน เบรกไม่เท่ากัน ก็สามารถมาพูดคุยกันได้ใช่ มาพูดคุยกัน
Yeah. Flexed up, diamonds dripping off my wrist watch, ain't no shit talk. All my homies rockin'.